สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงคุยถึงเรื่องตัวงานนะครับ MacBook Pro นะครับโมเดล A12338 นะครับอันนี้ลูกค้ามาในการตัวหน้าจอมีปัญหานะครับก็คือตัวหน้าจอแตกมาเลยนะครับ คาดว่าจะแตกบริเวณประมาณนี้นะครับเหมือนโดนกดทับมานะครับอันนี้ช่างเอิร์ธไม่ได้ทำการเปลี่ยน bezel นะครับลูกค้าอาจยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ใส่ตัวเดิมนะครับคือเหมือนมี เศษ อาจจะเป็นเศษน็อตหรือเศษอะไรก็แล้วแต่นะครับเศษพลาสติกทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าไปขัดในบริเวณตรง คีย์บอร์ดหรืออะไรเงี้ยครับเวลาเราปิดพับหน้าจอลงมาครับถ้าเกิดว่ามันไปกดทับตัวหน้าจอครับทำให้ตัวหน้าจอแตกได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวหน้าจอของรุ่น 2016 ขึ้นไปนะครับจะเป็น Retina ก็คือ มันจะค่อนข้างบางนะครับเพราะว่าจอมันบางมากเลยนะครับ นี้ทำการเปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นหน้าจอของที่ว่าเราเปลี่ยนไปนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการในการเปลี่ยนนะครับก็คือจะเป็นการถอดตัว จอออกจากตัว top plate ก่อนนะครับจากนั้นแกะตัวขอบยางออกก่อนเลยนะครับ พอแกะเสร็จปุ๊บเรา ทำการแกะ bezel นะครับขันน็อตอีกประมาณ10ตัวนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นใช้เป็นฟิล์มจอนะครับค่อยๆแซะนะครับ แซะตัวขอบจอนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับใช้ความร้อนช่วยใช้น้ำยาลอกกาวช่วยนะครับ เก็บฝุ่นเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ประกบจอใหม่เข้าไปได้เลยครับจบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มี MacBook นะครับจอมีปัญหาสามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า LINE ได้เลยสำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ